สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ลูกหนังรายวัน ช่องสำหรับคอบอลที่อยากได้ภาพเกมแบบมืออาชีพ ค่ำคืนวันเสาร์ที่ 20 กันยายน 3 ทุ่มตรง West Ham United เปิดบ้านรับการมาเยือนของ CrystalPalace ในศึก PremierLeague ลอนดอนดาร์บี้แมตช์ที่เดิมพันคือศักดิ์ศรีและทิศทางความมั่นใจของทั้งสองทีมในช่วงต้นฤดูกาล เริ่มที่ภาพรวมการแข่งขัน เจ้าถิ่น WestHam กำลังต้องการแต้มอย่างยิ่ง หลังฟอร์มเปิดซีซั่นสะดุด โดยเสียประตูเยอะกว่าที่ควร ขณะที่พาเลสของโค้ชโอลิเวอร์ Glasner ออกสตาร์ทได้เหนียวแน่น แพ้ยาก และมีความมั่นคงในแดนหลัง จุดน่าสนใจคือผลงานของพาเลสเวลาเยือน LondonStadium ช่วงหลังพวกเขาทำได้ดีมาก เกมนี้จึงไม่ใช่ภารกิจง่ายของขุนค้อน อัปเดตสภาพทีมล่าสุด ฝั่ง WestHam ขาดโทมัสซูเชกที่ติดโทษแบนทำให้แดนกลางต้องขยับ คนที่ถูกจับตามองคือเจมส์ WardProwse ที่จะต้องคุมจังหวะร่วมกับซุงกุตูมากาซาแผงรับยังยืนพื้นด้วยแม็กซ์คิวแมนจับคู่ดีนอส มาโฟรปานอส ฟูลแบ็กขวาคายวอลเกอร์ปีเตอร์สพร้อมประจำการ ส่วนเกมรุก ลูคัส Paqueta คือหัวใจการเชื่อมเกมร่วมกับ 3 ตัวนอกอย่าง จารอด Bowen เฟอร์นันเดส และไคลเซนซิโอ ซัมเมอร์วิล ด้านพาเลสยังต้องเช็คฟิตอดัมวอร์ทันและเอ็ดดี้ เอ็นเคเทีย ขณะที่อิสมาอิลาซายังน่าจะรอคิวคืนสนามเต็มรูปแบบอีกเกม แต่ดีนเฮนเดอร์สัน มาร์ Guehi และคู่วิงแบ็กแดเนียลมุนยอส ไทริกมิเชล พร้อมนำแนวรับที่เป็นจุดแข็งของทีม แผนการเล่นที่คาด WestHam วาง 4-2-3-1 เน้นขึ้นเกมซ้ายขวาให้ปีกได้ดวล1ต่อ 1 แล้วใช้ WardProwse คุมเลจิสเตอร์ จ่ายบอลยาวเปลี่ยนแกน และคอยสร้างความอันตรายจากลูกนิ่ง Paqueta มีบทบาทหลอกตำแหน่ง ถอยลงมาเป็นหน้าต่ำ เปิดช่องให้ Bowen ตัดเข้าใน และซัมเมอร์วิลสอดลึกหลังลายรับ ส่วนพาเลสของ Glasner จะยืน 3-4-2-1 วินัยเกมรับชัดเจน คอมแพคในบล็อกกลาง ก่อนเปลี่ยนจากรับเป็นรุกด้วยสปีดของเยเรมี่ ปีโน และการเล่นเชื่อมระหว่างลายของไดอิจิ คามาดะ ปล่อยช่องฟิลิป Mateta เล่นจังหวะจบ จังหวะดวลตัวต่อตัวที่ต้องจับตา Bowen ปะทะไทริกมิเชล ทางด้านขวาของ WestHam ใครคุมระยะ1ต่อ 1 ได้ดีกว่า จะกำหนดทิศทางด้านข้าง Mateta ชนแม็กซ์คิวแมนในกรอบเขตโทษ ลูกโด่งและการบังตัวคือกุญแจสำคัญ อีกคู่คือแดเนียลมุนยอสดวลกับซัมเมอร์วิลช่องว่างด้านหลังวิงแบ็กของพาเลสหากถูกเจาะจะเป็นพื้นที่ให้ WestHam เล่นบอลแทงช่อง รูปเกมที่น่าจะเกิด ครึ่งแรกมีช่วงยื้อในแดนกลางค่อนข้างมาก WestHam จะพยายามเร่งเทมโปด้วยการโยนยาวสลับสั้น หวังลูกนิ่งเป็นอาวุธเสริม ขณะที่พาเลสจะรอจังหวะ press transition แล้วหักไปที่ลาย2ของคามาดะกับปิโน หากเกมยืดเยื้อ ความนิ่งของแผงรับพาเลสและวินัยเกมรับ จะช่วยพวกเขาคุมสกอร์ คาดการณ์ 11 ตัวจริง WestHam มัตเฮมันเซน คายวอลเกอร์ปีเตอร์ ดีนอตมาโฟรปานอส แม็กซ์คิวแมน ดีอูฟ ซุงกุตูมากาซา เจมส์ WardProwse จารอด Bowen เฟอร์นันเดส ไคลเซนซิโอ ซัมเมอร์วิล ลูคัส Paqueta CrystalPalace ดีน เฮนเดอร์สัน คริส ริชาร์ด มักซองลาครัว มาร์ Guehi ดานิเอล มุนยอส วิล ฮิลส์ เจฟเฟอร์สัน เลมา ไทริก มิเชล เยเรมี ปีโน ไดอิจิ คามาดะ และชองฟิลิป Mateta WestHam ยืน 4-2-3-1 ส่วนพาเลสยืน 3-4-2-1 หมุดหมายของเกมนี้คือรายละเอียดในกรอบเขตโทษ หาก WestHam คมพอในลูกตั้งเตะและจังหวะ 2 พวกเขามีโอกาส แต่เมื่อชั่งน้ำหนักเกมรับที่เหนียวของพาเลสบวกกับคุณภาพใน transition มุมมองของเราคือ ทีมเยือนมีความเป็นไปได้มากกว่า ทำนายผลการแข่งขัน CrystalPalace จะบุกชนะด้วยสกอร์ 2 ประตูต่อ 1 ถ้าถูกใจการวิเคราะห์แบบลึก แต่เล่าให้ฟังง่าย ฝากกดติดตามลูกหนังรายวัน กดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์มุมมองของคุณใต้คลิปได้เลยครับ อยากให้พรีวิวคู่ไหน แจ้งไว้เดี๋ยวจัดให้